สวัสดีครับ ก็มาต่อกันเรื่อง Material ของ Vray นะครับ ก็ จะมาพูดถึง Material นะครับ Material ที่มีลักษณะ แบบ Bump กับ Displacement นะครับ ว่ามันใช้กันยังไงนะ เดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูนะครับ เพื่อนักศึกษาจะได้ลองไปประยุกต์ไปเล่นดูนะฮะ สนุกสนุกนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลอง สาธิต การทำ bump กับ Material ลายไม้ตัวนี้นะครับ ลายไม้ตัวนี้นะ ก็ลองดู นะว่า จะเป็นอย่างไรนะละโอเค ซึ่งในคลิปที่แล้วนักศึกษาก็จะเห็นแล้วนะฮะว่าวิธีการที่ผมนำเข้า Material มาใน Vray เนี่ยไม่ยากนะครับนะ แล้วปรับลายปรับอะไรยังไงก็ นักศึกษาได้ทดลองทำไปกันแล้วนะครับ ทีนี้ เราลองมาดูกันเลยนะครับ เจ้า Material ลายไม้ตัวนี้นะครับนะซึ่งผมได้โหลดมานะครับ ทีนี้ผมจะทำให้เขามี texture นะครับ มี texture นะเดี๋ยวเราลองมาดูรูปนี้ กลมนี้นะเพื่อให้เขาเห็นชัดเจนนะมันต้องมีแสงตกกระทบหน่อย ผมจะเอาขยับเขามาใกล้ๆกับ ลูกบอลที่เป็น emissive นะ โอเค ประมาณนี้นะฮะอันเนี้ยเดี๋ยว เราลองขยายหน้านี้นะ Material ตัวนี้ลายไม้นะตอนนี้ เรา มีแค่ปรับ reflection เพื่อให้เขามีความเงานะฮะเดี๋ยวผมจะลอง render ดูก่อนนะฮะ โอเคนะใช้เวลาสักนิดนึงนะครับนะเพราะ ตอนนี้จะสังเกตนะครับว่าเขามีความเงาอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เป็นลายไม้นะครับนะโอเคนะเงาสะท้อนจากเจ้าลูกบอล emissive ตัวนี้นะฮะ แต่ว่ายังไม่มี texture อย่างไรมีแค่ลายไม้นะครับ เอาละเราจะทำอย่างไรลองมาดูกันนะฮะ โอเค นะผมจะปิดหน้าต่างนี้ไปก่อนนะฮะย่อ Sketchup ไปก่อน จะให้ เราเห็น Material 2 ตัวนี้นะครับนะซึ่งตัวนี้ก็คือลายไม้นะครับนะที่ผมโหลดมานะส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือ Material ตัวเดียวกันเลยนะตัวเดียวกันเลย แต่ว่าผมไปปรับให้เขาเป็นขาวดำนะครับ ปรับเป็นขาวดำนะครับนะเพราะว่าเราจะต้องใช้ผมก็ Copy รูปอันเมื่อกี้แหละครับ แล้วก็ไปปรับแต่งนะฮะปรับเฉดสีให้เป็นโทนขาวดำนะเราจะต้องใช้ภาพนี้ด้วยนะครับ ใช้อย่างไร เรากลับมาดูที่ Sketchup นะครับ ที่ Vray นะครับ นะ อันนี้ Diffuse นะครับ นะเลื่อนลงมาจะมีหัวข้อ Bump ตรงนี้นะฮะ Bump ตรงนี้นะฮะ เราต้อง คลิกที่แถบนี้เพื่อเปิด bump นะครับ เปิด bump จะสังเกตว่ายังไม่มีอะไรนะเขาจะ preview นิดนึงยังไม่มีอะไร เราต้องขยายหน้าต่างเข้าไปนะครับ ใน bump map นะฮะ bump map ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกที่ช่องนี้นะฮะ texture slot นี่นะ คลิกเข้าไป แล้วเลือกหัวข้อ bitmap ครับ bitmap ก็กลับมาที่ desktop ของผม ผมก็มาเลือกตัวนี้นะที่ผมปรับเป็นขาวดำไว้นะฮะ แล้วก็เพิ่มไป เขา preview แล้วนะฮะ โอเค preview แล้ว เราคลิกลูกศรนี้ย้อนกลับหน้านี้ จะสังเกตนะครับ พอเขา preview ปุ๊บเนี่ย นะจะเริ่มมี texture นะฮะ มีลายเส้น มีร่องไม้ขึ้นนะครับ มีร่องไม้ขึ้น ทีนี้มันจะชัดเจนมากน้อยแค่ไหนเนี่ย มันขึ้นอยู่กับลายขาวดำของเราว่าเฉด ความต่างระหว่างขาวกับดำเนี่ยมันต่างกันมากมากน้อยแค่ไหนนะครับนะ แล้วก็ผมก็มาขยับตรงนี้ด้วยนะฮะ เอาเมาส์ตรงนี้นะครับ จาก 1 ผมลองขยับเป็นสัก 3 ดู แล้ว enter นะเขาจะ preview นะ จะสังเกตว่า ร่องมันจะยิ่งลึกขึ้นนะ ยิ่งขยับเลขตัวนี้นะ เพิ่มเลขตัวนี้มากเนี่ยนะร่องนี้จะยิ่งลึกมากนะ ผมเอาลองสัก 3 ดูก่อนนะครับ 3 ดูก่อน นะเสร็จแล้วผม ย่อหน้าต่างนี้ไป แล้วผมก็ลองมา render ดู ตอนนี้นะฮะ พอเริ่ม preview แค่นี้เราจะสังเกตแล้วเขาเริ่มมี texture นะฮะ ความต่างของร่องลายไม้นะฮะ เริ่มมี texture แล้วนะ สูงต่ำแล้วนะฮะ เห็นไหมฮะ ความเงาเริ่มหายไปเพราะว่า texture เขาจะหักเหแสงนะครับนะฮะ เห็นไหมฮะ โอเคนะ นี่คือการใช้ bump นะครับนะโอเค ลองดูอีกทีก็ได้ครับ นะ bump ตรงนี้เป็น 3 นะฮะ ผมจะลองใส่สัก 10 ดูเลยนะฮะ 10ปึ๊บ เห็นไหมเขา render เขา preview ให้ดูใหม่นะ แล้วเราลอง render ดูอีกทีนะ โอเคนะ ทีนี้อย่างที่บอกนะครับtexture ของลายเนี่ย จะ ปรับได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยอยู่ที่ลายที่เราทำเฉดขาวดำมาด้วยนะ ยิ่งความต่างระหว่างขาวกับดำมากเนี่ยมันจะยิ่งเห็นชัดเจนนะแล้วตัวเลขที่เพิ่มใน bump เนี่ยนะ คือบางลายเนี่ยคือเพิ่มเยอะไปเนี่ยบางทีมันก็อาจจะแสดงไม่เห็นแล้ว อย่างเช่นเมื่อตอนแรกที่ผมแสดงสัก 3 เนี่ย นะ ก็จะเห็นไม่ต่างกันนะครับทีนี้ผมลองกลับไปที่ ลองปิด bump ดูนะปิด bump เห็นไหมก็จะเป็น ผิวเงาเหมือนเดิม texture หายไปลอง render ดูนะเพื่อเห็นความแตกต่าง เห็นไหมฮะ texture หายไปแล้วนะครับโอเคนะ โอเค อันนี้เปิด bump นะครับ ปรับเลขตรงนี้นะครับ นะ คลิกที่ตรงนี้นะฮะ แล้วคลิกที่แฟ้มไปเลือกภาพที่เราทำไว้นะครับนะโอเค ย้อนกลับมา ปรับเลขตรงนี้นะครับ render นะ โอเคนะฮะนี่คือ bump นะครับการทำ bump นะฮะหมายความว่าต้องมีภาพเดียวกันเนี่ยสองภาพนะคือภาพสีและภาพขาวดำนะเพื่อเอามาทำให้เกิด ร่อง texture นะครับนะลักษณะเดียวกันกับ ลายกระเบื้องที่เราเอามาใส่ในพื้นซึ่งเป็นอันนี้เป็นลายสำเร็จนะครับนะซึ่งโปรแกรมเนี่ยเขาทำเป็น bump มาให้อยู่แล้วนะแต่อันเนี้ยสำหรับเผื่อนักศึกษาจะไปทำเล่นเองนะครับจะไปใส่ texture ลายไม้ลายตู้อะไรก็ได้แต่ว่าระวังนะครับถ้าในงานของนักศึกษาใส่ material ที่มีรายละเอียดเยอะมากจนเกินไปเนี่ยมันก็ส่งผลต่อไฟล์งานแล้วก็ส่งผลต่อระยะเวลาในการ render ด้วยนะครับเอาละอันนี้คือ bump นะครับต่อไปลองมาดูอีกหัวข้อหนึ่งนะฮะคือ displacement นะครับนะ displacement ผมจะเปลี่ยนไปเอา material ตัวอื่นโอเคผมจะสร้างใหม่เลยแล้วกันนะครับเอาละ เดี๋ยวลองดูนะฮะ ผมจะสร้าง สี่เหลี่ยมขึ้นมาสักผืนหนึ่งนะครับสี่เหลี่ยมขึ้นมาสักผืนหนึ่ง นะ โอเค แค่นี้ นะครับมีความหนานิดเดียวนะครับแล้วก็ผมจะใส่สีเอาสว่างสว่างหน่อย สีเขียวนี้ละกันนะฮะโอเค นะ ผมจะซูมให้เห็นใกล้ๆแบบนี้นะฮะ เอาละเจ้าตัวนี้ชื่อว่า color G04 นะครับตรงกับในนี้นะครับตรงกับใน default tray นะฮะผมจะลอง render ดูก่อนนะครับ จะสังเกตว่าเจ้าแผ่นนี้คือแผ่นสี่เหลี่ยม เรียบๆบางๆเลยนะครับไม่ได้มีอะไรนะฮะ โอเคเอาละผมปิดไปนะครับทีนี้ผมก็ขยายปีกหน้าต่างนี้นะนี่คือ diffuse คือสีของเขานะครับ แล้วผมจะเลื่อนมาที่แถบ displacement นะครับ displacement นะ displacement ขยับคลิกตรงนี้นะเปิดแถบ displacement นะ เสร็จแล้วขยายหน้าต่างนะฮะเข้าไปนะตรงนี้นะฮะ นะในโหมด map เนี่ยนะ normal displacement เนี่ยนะเราคลิกตรง texture slot นะครับ นะคลิก bitmap นะครับเสร็จแล้วผมจะมาที่ desktop ผมทำภาพนี้ไว้ฮะ นะภาพนี้ผมใช้ชื่อว่า carpet 1นะฮะ ผมทำภาพนี้ไว้ แล้วผมก็ open ไป โอเค นะครับ เสร็จแล้วก็ย้อนกลับไปนะฮะ ตรง amount ตรงนี้เหมือนกันนะฮะจะสังเกตนะครับพอผมใส่ไปปุ๊บเนี่ย เขาจะ preview เห็นไหมลักษณะจากเดิมเนี่ยที่เป็นเรียบๆเนี่ยตอนนี้เริ่มฟูแล้วฮะเหมือนฟองน้ำนะครับนะทีนี้จะฟูแบบไหนเนี่ยบางทีมันอยู่ที่ภาพที่เราเอาเข้ามาด้วยเอาละ ผมจะลองย่อหน้าต่าง ให้เราเห็นภาพนี้ก่อนนี่คือภาพนี้นะฮะ ผมขยาย ภาพนี้นะฮะผมทำง่ายๆนะครับผมใช้โปรแกรม Paint เนี่ยแล้วก็ใช้ตัวที่เป็นสเปรย์นะฮะพ่นสีดำพ่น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 ไปหรือนักศึกษาจะลองไปหาภาพอย่างอื่นที่เป็นอย่างอื่นที่มาใช้ก็ได้แต่อันนี้ผมทำเองนะครับนะผมทำเอง นะโดยใช้โปรแกรม Paint ใช้สเปรย์พ่นเข้าไปนะครับนะภาพแค่นี้เองนะ เนี่ยคือภาพนี้นะ กลับมาที่ Vray นะฮะเนี่ยพอใส่เข้าไปแล้วเขา preview แบบนี้ นะครับเอาละตรงนี้ค่า standard เลยคือ1นะครับ1นะ preview เป็นแบบนี้ นะ ผมลอง render ดูเลย เห็นไหมแค่1นะนักศึกษาจะเห็นแล้วว่าเขาเริ่มฟูออกมาแล้วนะครับ ฟูออกมาแล้วอันนี้จะเห็นขอบด้วยเพราะว่าผมคลิกเลือกแบบ Object แบบทั้งชิ้นเลยนะครับจริงๆเราเลือกเฉพาะ face ด้านบนก็ได้ นะโอเคอันนี้เริ่มฟูแล้วนะฮะผม stop ไป ผมลองปรับตรงนี้เป็น3 enter นะเขาจะ preview ใหม่เห็นไหมฮะทีนี้ฟูไปใหญ่เลยนะครับแล้วลอง render ใหม่นะฮะ โอเคนะฮะ จะสังเกตว่าเขาฟูขึ้นมามากเป็นฟองน้ำเลยทีนี้นะครับนะฮะ อันนี้คือ หลักการทำ displacement ก็คือมันจะฟูขึ้นนะครับนะฟูขึ้นตามภาพที่เอาเข้ามานะหมายความว่าอย่างเช่น พรมนะฮะอย่างเช่นงานพรมอย่างเงี้ยหรือ การทำ texture พื้นผิวฟองน้ำหรืออะไรบางอย่างที่มีลักษณะฟูขึ้นมาอย่างเงี้ยเราจะใช้ displacement อันนี้คือหลักการของ displacement นะครับเพราะฉะนั้นจะออกมาเป็นอย่างไรเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับภาพที่เรา import เข้ามาด้วยนะครับก็โอเคสาธิตให้เห็นความแตกต่างในการใช้งานระหว่าง bump กับ displacement หมายความว่าสรุปอีกทีนึงนะครับ หมายความว่า bump เนี่ย คือ แนวเนี่ย จะยุบเข้าไปแต่ displacement เนี่ย จะนูนขึ้นมานะครับเอาละหลักการก็คล้ายๆกันกลับค่ากันแค่นั้นเองนะดึงภาพเข้ามาใส่แล้วก็ปรับที่ amount ค่าตรงนี้เท่านั้นเองนะครับ โอเคนักศึกษาลองไปเล่นดูนะครับนะฮะแล้วก็ฝากอีกนิดนึงครับนะฮะตรงนี้นะฮะในแถบข้างล่างตรงนี้นะฮะ ถ้านักศึกษาไปโหลด Material ที่ ตามเว็บไซต์หรือตามอะไรก็แล้วแต่นะฮะเขาเป็น Material ของ Vray นะครับนะเราสามารถโหลดเข้ามาวางในไดรฟ์ของเรานะครับแล้วเราก็ดึงเข้ามาใช้ได้ผ่านอันนี้นะคลิกเข้าไปนะครับแล้วเราก็ไปหาที่อยู่นะของไฟล์ Vray ของเรานะเขาจะนำสกุล Vray Material นะหรือ Vismat เนี่ยนะฮะ นะ โอเคนะถ้านักศึกษาโหลดเข้ามาได้นะครับหรือบางตัวที่นักศึกษาทำไว้แล้วนะทำไว้แล้วแล้วชอบมากเนี่ยนะนักศึกษาก็สามารถที่จะเซฟเก็บไว้ใช้ได้นะครับรวมถึงตัวไหนไม่ชอบตัวไหนไม่ชอบคลิกเข้าไปแล้วก็ delete ได้นะครับนะส่วนตรงนี้นะฮะเป็นการ create material ใหม่นะครับนะลองคลิกเข้าไปดูก็ได้นะครับ เนี่ยหัวข้อ material นะ อย่าง material เรืองแสงนี่ก็ชื่อ emissive นะ emissive generic นี่ก็คือ material ทั่วไปนะฮะ metallic นี่ก็คือ material ที่มีความเงานะครับนะ อย่างเช่น emissive ตัวเนี้ยเนี่ยผมก็ลองคลิกดูเลยปั๊บ ก็จะมาปรากฏที่หน้าต่างของผมตรงนี้ คลิกขยายดูก็คือตัวนี้เรืองแสงนะครับนะเรืองแสง อยากให้เรืองแสงมากขึ้นกว่านี้เนี่ย intensity ตรงนี้ปรับ 5 เห็นไหมเขา preview ให้ดูสว่างมากขึ้นนะใช้ทำหลอดไฟทำ neon light ทำอะไรพวกนี้ได้นะครับ โอเค หลักการง่ายๆ ผมอธิบายไว้สั้นๆ ประมาณนี้ นักศึกษา พอรู้แนวทางแล้ว ลองไปประยุกต์แล้วลองเล่นกันต่อดูนะครับ เพราะว่าถ้าอธิบายทั้งหมดเนี่ย Vray เนี่ยคลิปจะยาวมากนะฮะนะซึ่งต้องตัดสั้นๆ เดี๋ยวโหลดไม่ผ่านนะครับ เอาฝากไว้แค่นี้ มีอะไรถามมาหลังไมค์นะครับ ลองไปฝึกเล่นกันดูครับ โอเค คลิปนี้จบแค่นี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ